คนอะไรไปนาดไปอะไรนู่น
อ่า
ไปชนะว่าเลี้ยง
อ่า <laughs> เอาจริง เอาจริง แต่ว่าซุบฮ์มันยังที่แปด <laughs> ไปนัดดอกไปแต่ดึก <laughs> ไปนัดดอกไปแต่ดึกไปแต่ตีสะตีสี่ นะแต่ว่าได้ละซุบฮ์มันยังที่แปด <laughs> ไม่ดอกขึ้นซุบฮ์
เป็น
ตัวท่านไม่สมัยชาดะจอน
ไม่ด้านนี้
ไม่ทันเนาะอย่างคนแก่ๆเขาไม่มายังซุบฮ์แล้วก็ขึ้นมาชาดะ
ไม่
<laughs>
ท่านกับคนมายังไม่เลย
ท่านก็ยัง ยังสมัยก็ชาดะนี่ <laughs> ก็ไม่มายังเลย
จะดัดนี่ไม่เราทำเลยดี
ชาดะนั่น เราขึ้นมาว่า
ถึงว่า
สองแล้วมาชาดะแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรกี่สิ่งนั่นก็เลยนอนต่อเลย
อ๋อ
<laughs> ชาดะ อืม
แล้วก็ทำ
ก็สองชาดะ อืม
แล้วหัวเจ้าเลยเนาะ
มาเช้าแล้วก็ซาอยู่ว่าอะไรก็ว่าไป ขึ้นมาชาดะแล้วชาดะแล้วเขาเต้นมายังเนี่ยเขาทำเขานั่นแหละไม่ใช่เรา <laughs> เขาเต้นมายังเลย นะ
นั่นสิ่งที่ที่สุดในยุคนั้นเลยเนาะ
หัวเจ้าด้วยองค์พระเจ้าด้วยเนาะ
อะไรวะ
องค์พระเจ้าด้วยจะได้นั่นเนาะเออ
ชาดะเหรอ ไม่รู้ของกันป้าได้นะแต่ว่าเขาไม่มายังสมบูรณ์
เออ เออ
ที่ดีที่สุดในยุคนั้นเลยนะเนาะ
อ่า นั่นแหละ เขาเล่นยังไงว่า มัน ไม่เข้าใจว่านัดเลย
มึงได้มันเอาอะไรกันนะ
อ่า
ไม่มึงถึงก็ทำ
นั่นถ้าปึงก็ปึงแหละ แต่ว่ากลัวว่ามันจะมาบิดเบือนนะ จะมาบิดเบือนโบนี่แหละโบบานๆนี่แหละ มันไม่ใช่มันโรนั้นนัดที่ ใครได้เรียนในละสมัยตัวชายวันนั้นตัวแรกถ้าไปเรียนก็ไปตอนนี้ไปเรียนไปมาเล กี่แรกแต่
มาเจเรียน
ให้แต่เรียนถึงพ่อเรียนลาว อ่า รับมากกับคนที่มาเรียนกับมันก็ไม่ว่าจะเรียนเท่าใด มันไปรู้แต่มันดังเลย
อืม
ถึงคนที่มาเรียนกับมันก็ไม่เท่าใด ตกลงว่า รุ่นนั้นไม่ลำบากเลยรุ่นนั้น ถึง ของเราลามโยกไกลกัน กับ ที่ศาสนาก็บังเกิด
อืม
<laughs> มันกว่าแต่ใจนี่เนาะโยกไกล
หมายถึงว่าพวกเรา
บางทีถึงว่า ถึงพอถึงว่าพวกเราลาวก็อัลลอฮ์ มันทำเบาๆแรงไง มันกินแรงอันนี้เพื่อก็ เรื่อง ยุมอ๋อ เรื่องยุมอันพอใช้ได้ แล้วว่าหันไปเล่นไปนี่กันแล้วว่า
ถึงเป็นมันเองเลยนะ
หลายคนเลยแหละ เรื่องยุมอ๋อ หน่อยนั้น ก็คิดแล้วว่าคน ถึง200-300
อืม
มาทำที่คนเนี่ย
อืม
มันมาคิดเปอร์เซ็นต์แรกนะ
อืม
<laughs> เออ เออ เรียกว่าร้อยละคน
อืม
<laughs> ว่าอยู่อ๋อ เอ๊ะมันตลกนั่นเนาะ
เออนั่น
อืม เนี่ยยกไปกับภาษาตลกตลกนั่นแหละ
นั่นแหละ
ถึงกับ ถ้าเรา ไม่คิดจะละว่า จะให้ได้เข้าใจศาสนาปฏิบัติศาสนาเนี่ยกับกอง ต่อไปไม่รู้ที่ใครยังเลยมาคนข้ามประเทศนั้น นั้นรุ่นเราถ้ารุ่นเราไม่ได้เป็นตัวอย่างไม่ได้พานำบอกเด็กๆให้ทำบอกเด็กๆก็ต้องเลือกแต่เราเลย
นั่นแหละ
ที่เข้ามาเย็นนั่นต้องเลือกแต่เราเลยเดี๋ยวเด็กๆนะ เพราะว่าสิ่งที่ชักนำให้ไปกับเอิ้นมันนัก
อืมนะ
มันนัก ยังไปมาเย็นมาหยุดเป็น
นั่นแหละเออ
ไปมาเย็นมาหยุด
อืม
<laughs> เอาไว้แต่ว่าหยุดมาเย็น
เออ
แต่ว่าเราได้มันจบไว้
อืม
ว่าระยะไปทนหัวมัน
หาเรื่องให้ได้ไปนี่เนาะไปทำที่มัสยิดเป็นแล้วเนาะ
อืม
<laughs> นะ เอาถ้ามีเรื่องก็ไม่ได้มีเรื่องขึ้นมา
เออ
นะ บางคนว่าอ้าวตัวมัมต้องเอาคนรวยๆหน่อยเป็นตัวมัม ว่าได้เอาคนรวยๆ เวลาคนไม่ไกลมามาเจนกันเล็กว่าตัวเราอ่ะ
โปรโมชั่นเลยเนาะ
อืม
เล็กว่าตัวก็ห้า
แต่แรกมันนัดเลยว่ารถมันเนี่ยจะทำกันอมเป็นกระเชื่อหน่อย
อืม อืม เห็นว่าเวลาทำหมดอะไรตัวมัมนี่ต้องทำตัวว่ะ
อืม
ไม่รู้แหละแต่ว่าอะไร
<laughs> คนบ้านคนตัวข้อบ้านคนตัวก็แต่ตัวมัมต้องทำ
มันทำละลาดรถมัน
อันไหนถึงไหน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ไม่ได้
กล่าวอัลลอฮฺตะอาลา ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูมาละกุมอิซากีลละกุมุนฟิรูฟีซะบีลิลลาฮิซากัลตุมอิลัลอัรฎ
ไม่รถเดไม่รู้ วันนั้นไป
Perang Tabuk
ไม่รู้แล้วนั่นดิ
Perang Tabuk นะ
รถเด
Dan turun tatkala suruh Nabi akan manusia kepada perang Tabuk tahun 9 bulan Rajab.
ไอ้มันไม่จะเชื่อ
และก็ได้ลง อายะต่อไปข้างหน้านี้ นะลักษณะที่นบีได้ใช้มนุษย์ นะ คือพวกซอฮาบะห์และมนุษย์ คือpada perang Tabuk ให้ไปทำศึกที่ตะบุก นะตะบุกสถานที่แห่งหนึ่ง tahun 9 bulan Rajab ในปีที่9ปีที่9เดือนรจับ นะ ลงอายัดว่ายาอัยยูฮัลลซีนอามานูมาละกุมอิซากีลละกุมุนฟิรูฟีซะบีลิลลาฮิซากัลตุม อิลัลอัรฎ Hei segala orang yang beriman, hei ทั้งหมดคนที่มีความศรัทธา Apa kerana kamu apabila dikata bagi kamu keluar kamu pada perang sabilillah itu berlamat-lamat kamu kepada bumi seteru. เฮ้ทั้งหมดคนที่มีความศรัทธาเพราะเหตุใด Apa kerana อะไรสาเหตุ นะเรียกว่าเพราะเหตุใด Kamu พวกเจ้านะ Apabila dikata bagi kamu หมายถึงบ่ได้เขาได้พูดกับพวกเจ้า พูดว่าเพื่อkeluar kamu pada perang sabilillah พวกเจ้าจงออกมาในการทำศึกซาบิลิลละห์ ทำศึกใน หนทางศาสนาของอัลลอฮ์ นะ เมื่อเขาเลี้ยงกับพวกเจ้าพันนั้น berlamat-lamat kamu นะพวกเจ้าทำเช่นแช่ เพราะเหตุใดเมื่อเขาเรียกให้พวกเจ้าออกทำศึกพวกเจ้าทำเช่นแช่ Kepada bumi seteru นะทำเช่นแช่ไปยังแผ่นดินของศัตรู Dan duduk padanya pada bumi seteru และเชื่อนแช่ในการไปอยู่ในแผ่นดินศัตรูนี่เพราะเหตุใด เพราะเหตุใดที่ไม่ด่วนนี่ นะ ในเมื่อเขาใช้ให้ ออกทำศึก นะทำไมถึง พวกเจ้าเชื่อนแช่ ในการที่จะไปแผ่นดินศัตรู และเชื่อนแช่ในการที่จะไปอยู่ในแผ่นดินศัตรู Araditum bil hayatid dunya minal akhirah. Adakah kamu redha dengan hidup dunia saja ganti akhirat? มีหรือพวกเจ้านั้นพอใจ ด้วยการใช้ชีวิตบนดุนยาเท่านั้น ganti akhirat แทนakhirat พอใจที่อยู่ดุนยาดอกเด้อ นะไม่อยากไปakhirat เลยเด้อ นะ Fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Maka tiada kesudahan hidup dunia. Maka tiada kesedapan hidup dunia dengan nisbah pada hidup akhirat itu. นะดังนั้นไม่มีความอร่อยในการใช้ชีวิตบนดุนยา ด้วยเทียบกับการใช้ชีวิตในวันอาคิเราะห์นั้น Melainkan sedikit sangat ยกเว้นเล็กน้อยอย่างแรง ความอร่อยที่ได้รับบนดุนยาเล็กน้อยอย่างแรง Maka tiada kesedapan hidup dunia dengan nisbah pada hidup akhirat itu. ดังนั้นไม่มีความอร่อยในการใช้ชีวิตบนดุนยา โดยเทียบกับการใช้ชีวิตวันอาคิเราะห์นะ Melainkan sedikit sangat ยกเว้นเล็กน้อยอย่างแรงหรือความอร่อย นะ ความอร่อยเล็กน้อยดอกดุนยานี่ทำไมถึงว่ามันเล็กน้อย Kerana lazat dunia bercampur dengan bala. เพราะความอร่อยบนดุนยามันปนกับ bala มันปนกับการทดสอบ dan kesusahan และ นะความอร่อยบนดุนยาเดี๋ยวนี้มันปนกับความลำบาก Tiada bersih ไม่สะอาด Nikmat akhirat bersih Nikmat akhirat อย่างเดียวนะความสุขความสบายakhirat มันเกลี้ยง Tiada bercampur bala มันไม่ปนกับ bala Atau duka cita มันไม่ปนกับความโศกเศร้า Maka orang masuk syurga hari-hari bertambah. ดังนั้นคนที่ว่า เข้าในสวรรค์อย่างเดียวนี้ hari-hari bertambah suka นะแต่ละวันอย่างเดียวคอยเพิ่มความสนุก Dan muda แต่ละวันเพิ่มความหนุ่ม Dan elok แต่ละวันเพิ่มความสวย Dan lazat และแต่ละวันเพิ่มความอร่อย Akas dunia ผิดกับดุนยา ส่วนย่อ แต่ละวัน นะ ไม่เพิ่มความสนุก ไม่ใช่คอยแก่คอยแก่คอยสนุกมันไม่นะ นะ แต่ละวันไม่เพิ่มมาความหนุ่ม คอยเพิ่มความแก่ คอยเพิ่มความไม่รอด อาคิเราะห์แต่ละวันคอยเพิ่มความสวยเดินย่อคอยเพิ่มความชั่ว เราท้ายโรบันแลนี่ การเราแล่ท้ายโรแรงนุ่มๆตา เมื่อที่ไม่รู้จักแน่นอน นึกไม่ถึงว่ารูปแรงนุ่มมันร้อนขนาดนั้นนึกไม่ถึง วันแรกรูปแรกนี่จากซาจิบเผาเผาเผาแน่นอน มันไม่สวยมาเพลือแน่นอน
ไม่อันแหละจบ
ไม่ฮั่นแหละจอกไม่สวยมาเพลือพวกแกแล้วไม่สวยนะ ขนาดคนที่สวยที่เราติดใจจากนุ่มๆนะพ่อแกก็ไม่ไหวติดใจเลยกัน มันย้อนมันย่าน นะ มันไม่รู้กี่กลีบ ทำไมเลยฮะ นะ แต่แรกมูกโด่งดีอันนี้ ข้าง กับมูกอีชนกันเลย นะฮะนั่นแหละไม่ใช่ก่อยสวยที่แล้วก่อยโยนไม่มันก่อยไม่สวย อันต้นย่อนั้น อย่าปั๊มจะเยอะแรงตี จะเยอะต้นย่อจะไม่ไปแค่รัดเลยคนนั้น นะบางคนคิดอะไรล่ะห้าเบียให้นัดได้ไม่ไร เวลาเจ็บตายมันว่าเราได้ไปหาหมอย่ายมัน ตายว่าจะไปฉีดยากินยารักษายาแล้วนี่ยาท่านทำไมมันลืมไปเลยว่าหมอก็ตาย มันนี่ก็มันถ้าว่ากินยาดีนะไม่ตายอยู่นึกอยู่ปานนั้น นะมันลืมไปแล้วหมอตายปายาน ยาจุ่มหัวจินมือที่ตั้งยานนะแต่ตายเหมือนกัน
ลืมว่ายิงแค่นั้นยิงยอดนัดนะ
มันลืมไปแล้ว แล้วก็คอยไม่รอด คอยหอบขนาดหายใจไม่โคลงนี่ ยังขีดอยู่ถึง20-30 ปีรู้ ไม่นึกแต่ว่ากูนี่นะมาลากัดจะพาเขากูนั่นแหละจะเอาชีวิตแล้ว ก็เปลี่ยนที่ห้ามเขากูโบ้แล้ว ไม่นึก เนาะ แล้วก็อะไรล่ะคอยเพิ่มความลาสัตว์คอยเพิ่มความอร่อย มันว่าพิษกับเดินย่อมันตรงกันข้ามกับเดินย่อ นี่แหละฮะ คนรุ่นเรานี่แหละไงว่า คนที่อยู่ที่ว่าไม่มีโรคไม่จับนั้นลองบอกมั่งสิใคร บางคนนะแค่ หรือบางคนฮะ อะไรล่ะเบาหวาน นะบางคนความดัน นะบางคนเวียนหัว บางคนมืดตา นะบางคนหอบ สั้นแต่เราไม่รู้ยังมันไม่จะเป็นอะไร ไม่จะจับอะไร คนอื่นเนี่ยไม่ นะบางคนเกา แล้วมากินได้ จนว่านั่นแพ้มันรุ่มมันละพวกนั้นรู้ไหมแล้วมันรุ่มมัน
รู้ว่าตาย
มันรุ่มเอาตายนั่นแหละพอตายต้องเซ็ตมันนะ ว่าบางคนว่า นะเอาเลยดวงเอ้ยว่า
ก็งั้นเลย
อย่าท่านไอ้กูตายว่ะท่านกูตายมันก็ยกคืนว่ะ ว่ากันดวง
อย่ายามแล้วเนาะ
ว่ากันดวงเอาเลยนั่นมันจำไปแล้วนะท่านไอ้กูตายกูตายเนี่ยมึงจะอยู่หน่อยดวง ว่ากันดวง Maka Tabuk itu antara Syam dengan Madinah. เลย Tabuk เป็นสถานที่แห่งหนึ่งอยู่ระหว่างเมืองชามและเมืองมะดีนะห์ นะ ชามนี่ก็ซีเรียนะ และเมืองมะดีนะห์ 14 marhalah ระยะทางถึง14 marhalah ไกลไหนล่ะ14 marhalah satu marhalah 28 farsak มันว่า marhalah หนึ่งนั้นมี8 farsak ที่นั่น satu farsak 3 mil farsak หนึ่งนั้น3 ไมล์ นะ farsak หนึ่งนั้น3 ไมล์ นะ marhalah หนึ่ง นะ8 farsak 8 farsak farsak หนึ่ง3 ไมล์นั่นแหละระยะมัน นะเอาไปคูณกันเลยมันนะ Kemudian daripada balik perang Hawazin คือ ให้รบที่ตะบูกนั้นหลังจาก รบมาจากรบฮาวาซิน Waktu kemarau เวลาเป็นเวลาแล้ง นะเป็นเวลาแล้งปีจิbelanja นะ เป็นเวลาที่ว่าไรล่ะค่า ใช้จ่ายมันขัดแคบ นะ Sebab itu jadi berlama-lama สาเหตุนั่นแหละสาเหตุว่าค่าใช้จ่ายมันขัดแคบ นะ เป็นความลำบากเป็นอะไรมัน เชื่อนแช่ Adalah tentera 30,000 ยังและทหารอย่างเดียวนี้ 30,000 30,000 คุณก็มาใจได้เลยนะทหารนะ Dan kata kil bang tan perlu wa 40,000 40,000 40,000 40,000 บางคนว่า 40,000 Berangkat Rasulullah dengannya Rasulullah ก็ได้ ไปมากันแล้วเนาะ Dan ketinggalan 10 kabilah และก็ยังเหลือเลย10พวก 10 kabilah Ini akhir peperangan Rasulullah นะนี่ในรบตะบูกนี้เป็นการรบสุดท้าย ของรอซูลุลลอฮ์ การที่รอซูลุลลอฮ์ออกรบแบบเดียวนี้รบตะบูกเป็นครั้งสุดท้าย Maka menggemar Rasulullah akan orang-orang kaya. ด้วยอัลลอฮฺตะอาลา ไอ้รอซูลุลลอฮ์ได้ทำความสนุกให้กับคนรวยๆ dengan nafkah โดยการออกค่าใช้จ่ายไหมนะ บอกให้คนรวยๆเด็กเดี๋ยวนี้ให้ออกค่าใช้จ่าย Maka mula yang bersedekah ตั้งแต่คนแรกที่ทำการsedekah Abu Bakar คืออบูบากัร Abu Bakar sedekah dengan sekalian hartanya ด้วยทั้งหมดทรัพย์สมบัติของอบูบากัรเลยทรัพย์สมบัติของอบูบากัร อบูบากัรsedekahหมด fi sabilillah 400 dirham นะ400 dirham นะของอบูบากัร Dan Sayyidina Umar, Sayyidina Umar นั้น dengan setengah hartanya มันออกครึ่งหนึ่ง Sayyidina Umar ออกครึ่งหนึ่งจากทรัพย์สมบัติของมัน Dan Abdul Rahman bin Auf และ Abdul Rahman bin Auf นั้นคนรวย dengan 100 uqiyah emas นะ 200 uqiyah emas แม่นที่นั่นมากในอุกิยะห์แหละ satu uqiyah 40 dirham อุกิยะห์หนึ่งนั่น40 dirham นะ400 อุกิยะห์นะกะนะ400 dirham นะสี่อะไรล่ะ100 อุกิยะห์ทอง100 อุกิยะห์ทอง1 อุกิยะห์ 40 dirham 40 dirham นะ1 อุกิยะห์40 dirham นะ4,000นะ4,000 dirham Dan Sayyidina Abbas, Sayyidina Al-Abbas ni dengan harta yang banyak, maka ออกด้วยทรัพย์สมบัติที่มากมายไม่บอกว่ามากไหน Dan Sayyidina Uthman และ Sayyidina Uthman beri persiapan perang. Sayyidina Uthman มันให้เครื่องเตรียมรบ 10,000 orang 10,000 คน 10,000 คนให้เครื่องเตรียมรบเดี๋ยวนี้ 11,000 คน Dan belanja atasnya และค่าใช้จ่ายบนเครื่องเตรียมรบเดี๋ยวนี้ 10,000 dinar นะ 10,000 dinar 10,000 เบี้ยทอง Tiada belanja seorang yang lebih besar daripadanya นะไม่มีใครที่ว่าใช้จ่ายที่ยิ่งที่มากกว่ามันนะ Sayyidina Uthman Dan karimah perempuan-perempuan dengan tiap-tiap barang yang kuasa daripada pakaian emas perak mereka itu. นะและอะไรกับkemuliaan นะคือเกียรติperempuan-perempuan ของบรรดาผู้หญิงนี่ dengan tiap-tiap barang yang kuasa daripada pakaian emas ด้วยทุกๆสิ่งที่สามารถได้จากเครื่องจ่ายทอง perak เครื่องจ่ายเงินของพวกเขาแล้วก็พวกผู้หญิงเรื่องเดียวนี่เขานะออกนะในสิ่งที่ว่าเขาสามารถเครื่องจ่ายเงินเครื่องจ่ายทองนะเอาไปทำทุนในการสงครามนะ Adalah kuda 10,000 10,000 yang lek ma dia ni 10,000 มาหมื่นตัว Unta 900 นะ อูฐเดียวนี่900นะปะออกรอบมัน Tinggal di Madinah ยังเหลืออยู่ที่มาดีนะห์มุฮัมมัดบินมุสลิมะห์อัลอังซอรนะยังเหลือที่มาดีนะห์ก็มีมุฮัมมัดบินมุสลิมะห์อัลอังซอรฝ่าเมือง ganti Nabi นั้นแทนนบี Maka bendera yang besar dengan ธงที่ใหญ่ diberi pada Abu Bakar เขาได้ให้อบูบากร Dan diberi bendera-bendera และเขาให้ธงบรรดาธงต่างๆ pada segala kabilah ในทั้งหมดคณะ Kabilah Arab นะ sampai di Tabuk นะบรรดาธงมากๆนั้นก็ให้กับทั้งหมดขนาดนะก็มีขนาดของมันก็โบรอบนั้นก็แบ่งเป็นขนาดแน่นอนนะโบตาโนมันขนาดหนึ่งเหมือนกันโบเคมามันขนาดหนึ่งโบเคโอขนาดหนึ่งโบเดินขนาดหนึ่งไงเนาะ Diberi bendera-bendera คือเขาจะให้บรรดาธงเดี๋ยวนี้ pada segala kabilah ในทั้งหมดคณะอาหรับ sampai di Tabuk ถึงไปยังตะบูกถึงไปยังตะบูก tiada jumpa seteru ไม่พบศัตรู Balik sekalian เลยก็ลบหมดเลยนะศัตรูรู้ว่าพวกนี้นะเอาใหญ่นะทำศึกใหญ่ไม่หันอยู่มากัน
ไปไหนเลยล่ะ
เนาะ ล แต่ศัตรูก็กับมันไม่สู้ก็มันลบกัน Firman-Nya Allah Ta'ala กล่าว Illa tanfiru yu'azzibukum azaban alima. Jika tiada kamu keluar pergi perang ถ้าหากพวกเจ้าไม่ออก ไปรบถ้าหากพวกเจ้าไม่ออกไปทำศึก Nescaya mengazab akan kamu oleh Allah Ta'ala. แน่นอน Allah Ta'ala จะอาซับพวกเจ้า Akan azab yang sangat sakit กับอาซับที่ยิ่งที่เจ็บ pada akhirat ในวันอาคิเราะห์ Wa yastabdil qauman ghairakum wa la tadurruhu syai'a wallahu ala kulli syai'in qadir. Dan kutukar ia akan kaum yang lain dan Allah Ta'ala จะเปลี่ยนพวกอื่น daripada kamu จากพวกเจ้า Ganti kamu เอามาแทนพวกเจ้า Dan tiada mudarat kamu akan dia Allah sedikit. และพวกเจ้าทำอันตราย Allah Ta'ala ไม่ได้สักนิด Tiada mudarat kamu พวกเจ้าทำอันตรายไม่ได้ akan dia akan Allah ที่เราจะ akan dia นะผ่านไปแล้ว Allah พวกเจ้าจะทำอันตราย Allah Ta'ala ไม่ได้ sedikit สักเล็กน้อยผลสักเล็กน้อยก็ตาม Atau tiada mudarat kamu akan Nabi Muhammad suatu หรือว่าพวกเจ้าจะทำอันตรายกับนบีมุฮัมมัดสักสิ่งก็ไม่ได้ Kerana Allah Ta'ala menolongnya, เพราะ Allah Ta'ala ช่วยเหลือนบีมุฮัมมัด นะ Illa tansuruhu faqad nasarahullah. Jika kamu tiada tolong akan dia ถ้าหากพวกเจ้าไม่ช่วยเหลือมุฮัมมัด akan dia akan Nabi Muhammad, maka sungguh telah tolongkan dia akan Muhammad oleh Allah Ta'ala. ดังนั้นแท้จริง Allah Ta'ala ช่วยอยู่แล้ว ถึงพวกเจ้าไม่ช่วยก็ Allah Ta'ala ช่วยอยู่แล้ว อย่างนี้นบีมุฮัมมัด คือ Allah Ta'ala ช่วยอยู่แล้วกับนบีมุฮัมมัด Iz akhrajahul ladzina kafaru Nah. Ketika mengeluarkan dia oleh segala kafir Mekah daripada Mekah, tatkala kehendaki mereka itu bunuhnya atau habasnya atau musafirnya. Iz akhrajahul ladzina kafaru wallahu a'lam. Syai'un lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
Alhamdulillahirabbil Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika min hammin la yarfa'u wa qalbin la yakhsha wa 'amalin la yurfa'u wa du'a'in. Allahumma zidna 'ilma wa fahimna. Allahumma ij'alna minal ulama'il 'amilin wa alhiqna bis. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.